ขณะที่ทั้งสองกำลังปรึกษากัน เสียงฝีเท้าหนักๆก็กลับมาอีกครั้ง พร้อมกับเงาของเหวินจื่อหลงที่โผล่ออกมาจากปากตรอก เขาสะบัดแส้หนังลงบนพื้นหิน สร้างเสียงดังสนั่น พวกเจ้าสองคนจะหนีไปไหนได้อีก แผนที่นั้นคือของกลางที่จะพาพวกเจ้าไปสู่การประหาร เหวินจื่อหลงตะคอก ใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธเกรี้ยว ลั่วอี้เฟิงเห็นว่าฉีเย่หมดเรี่ยวแรงแล้ว จึงตัดสินใจเผชิญหน้า เขากำพู่กันที่ซ่อนอยู่ในแขนเสื้อไว้แน่น หัวใจเต้นรัว แต่จิตใจกลับสงบอย่างประหลาด หัวหน้าเหวิน หากท่านต้องการตราประทับหยกเทพมังกร และต้องการตัวฆาตกรที่ใช้พิษโลหิตมังกร ท่านไม่ควรจับตัวข้า แต่ควรตามไปที่ถ้ำเหมันต์บรรพชน ฆาตกรตัวจริงกำลังมุ่งหน้าไปที่นั่นเพื่อชิงสมบัติ เหวินจื่อหลงชะงักเล็กน้อย ความโลภและความอยากได้ความดีความชอบเริ่มกัดกินความสงสัยของเขา ลั่วอี้เฟิงใช้ช่วงเวลานั้นในเสี้ยววินาที เขาจรดพู่กันกับฝุ่นดินบนพื้นอย่างรวดเร็ว วาดเป็นเส้นสายที่ดูคล้ายกับควันมังกรพ่นออกมาจากปากถ้ำ ภวังค์หมึกปล่อยพลังออกมาเล็กน้อย ทำให้ลายเส้นดินนั้นดูมีชีวิตและไหวไปมาได้ ท่านหัวหน้าเหวิน ท่านไม่ควรพลาดโอกาสนี้ หากตราประทับตกไปอยู่ในมือของคนชั่ว บ้านเมืองจะวุ่นวาย ลั่วอี้เฟิงกล่าวราวกับสั่งจิต เหวินจื่อหลงจ้องมองรอยวาดบนพื้นดินอย่างตะลึงงัน ความสามารถของจิตรกรลั่วเป็นที่กล่าวขานกันว่าสามารถทำให้ภาพวาดมีชีวิตได้จริง เขาตัดสินใจเชื่อในคำพูดของลั่วอี้เฟิง แต่ยังไม่ทันที่เขาจะออกคำสั่ง จู่ๆก็มีกลุ่มคนสวมชุดคลุมสีดำโผล่เข้ามาขวางทาง เหวินจื่อหลงจำตราสัญลักษณ์เงาเขี้ยวมังกรบนแขนเสื้อพวกเขาได้ เหวินจื่อหลง ท่านไม่ควรเข้ามายุ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เลย หนึ่งในชายชุดดำเอ่ย การปะทะเกิดขึ้นอย่างกะทันหัน เหวินจื่อหลงและมือปราบของเขาปะทะกับกลุ่มคนชุดดำอย่างดุเดือด ในช่วงเวลาแห่งความโกลาหลนี้เอง เสียงทุ้มนุ่มนวลและเยือกเย็นก็ดังขึ้น เอาล่ะ พอได้แล้วทุกคน หลี่อ๋องก้าวออกมาจากมุมมืดอย่างสง่างาม ในชุดผ้าไหมสีม่วงเข้มสะท้อนแสงจันทร์ ใบหน้าหล่อเหลาแต่แฝงความเหนื่อยล้า ท่านหัวหน้าเหวิน ท่านตามล่าคนผิดแล้ว หลี่อ๋องเดินตรงเข้ามาหาลั่วอี้เฟิงและฉีเย่ ข้าติดตามเรื่องราวนี้มาตั้งแต่แรก ท่านจิตรกรลั่ว ภาพวาดของท่านคือสมบัติล้ำค่าที่นำมาซึ่งหายนะ และตอนนี้มันกำลังจะนำไปสู่ที่ซ่อนของตราประทับ หลี่อ๋องมองฉีเย่ด้วยสายตาที่ยากจะคาดเดา คุณหนูฉี บิดาของท่านเป็นมิตรสหายที่ดีของข้า ข้าพยายามปกป้องแผนที่นี้ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของกลุ่มกบฏกลุ่มหนึ่ง กลุ่มที่ปลอมตัวเข้ามาอยู่ในราชสำนัก เขาชี้ไปที่เหวินจื่อหลงที่กำลังต่อสู้กับคนชุดดำอย่างยากลำบาก เหวินจื่อหลงคือหนึ่งในผู้สมรู้ร่วมคิด เขาพยายามจะชิงแผนที่เพื่อนำไปมอบให้กลุ่มกบฏ หากท่านไว้ใจข้า ให้แผนที่กับข้า เราจะไปที่ถ้ำเหมันต์พร้อมกัน เพื่อนำตราประทับกลับมา และเปิดโปงแผนชั่วร้ายของเหวินจื่อหลง ลั่วอี้เฟิงจ้องมองหลี่อ๋องอย่างลึกซึ้ง บุรุษผู้นี้มีอำนาจและอิทธิพลมากพอที่จะบงการเรื่องราวทั้งหมด เขาเชื่อคำพูดของหลี่อ๋องเพียงครึ่งเดียว แต่เมื่อเห็นว่าเหวินจื่อหลงกำลังต่อสู้กับกลุ่มคนที่สวมตราสัญลักษณ์เงาเขี้ยวมังกร ซึ่งปรากฏในภวังค์หมึกว่าเป็นผู้ที่ฆ่าอาจารย์ของเขา ลั่วอี้เฟิงจึงตัดสินใจเดิมพัน หากท่านหลี่อ๋องสามารถพาเราไปที่ถ้ำเหมันต์ได้โดยปลอดภัย และสืบหาความจริงเรื่องพิษโลหิตมังกรได้ ข้าจะมอบแผนที่นี้ให้ท่าน หลังจากที่เราพบตราประทับ ลั่วอี้เฟิงกล่าวอย่างหนักแน่น หลี่อ๋องแย้มยิ้มอย่างพึงพอใจ ข้าจะรออยู่ที่ทางเข้าถ้ำเหมันต์ในยามรุ่งสาง การเดินทางไปยังถ้ำเหมันต์บรรพชนกินเวลานานกว่าครึ่งวัน ถ้ำแห่งนี้ตั้งอยู่บนเทือกเขาที่ปกคลุมด้วยหิมะตลอดปี ลึกเข้าไปในป่าสนที่เงียบสงบ หลี่อ๋องนำทางโดยมีลั่วอี้เฟิงและฉีเย่ตามไปด้วยอย่างระมัดระวัง ที่นี่เคยเป็นสถานที่ประกอบพิธีของบรรพบุรุษราชวงศ์ หลี่อ๋องอธิบาย และเป็นที่ที่ตราประทับหยกเทพมังกรถูกเก็บซ่อนไว้ ตราประทับที่เปรียบเสมือนดวงวิญญาณของราชวงศ์ เมื่อพวกเขาเข้าไปในถ้ำ อุณหภูมิก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ผนังถ้ำเป็นน้ำแข็งที่ส่องประกายระยิบระยับ ลั่วอี้เฟิงเปิดแผนที่ เขาพบว่าลายเส้นมังกรนำพวกเขาไปยังห้องโถงกว้างใจกลางถ้ำ ที่นั่นมีแท่นหินโบราณตั้งอยู่โดดเดี่ยว ทันใดนั้น ฉีเย่ก็ส่งเสียงร้องเบาๆ นางคุกเข่าลงข้างศพที่นอนแข็งอยู่บนพื้นน้ำแข็ง นี่คือบุตรชายของเจ้าของโรงสีที่หายตัวไปเมื่อวันก่อน ฉีเย่พูดด้วยน้ำเสียงสั่นเครือ แต่เขาไม่ได้ตายด้วยคมเขี้ยวมังกร ศพของเหยื่อรายนี้มีรอยฟกช้ำบนลำคอ แต่ไม่มีรอยกรีดที่ซี่โครง และที่สำคัญมีรอยเข็มเล็กๆปรากฏอยู่ที่ข้อมือ เขาถูกฆ่าด้วยพิษโลหิตมังกร แต่ผู้ฆ่ามีความชำนาญในการใช้เข็มพิษ และดูเหมือนว่าเป็นการฆ่าเพื่ออำพราง ฉีเย่ชันสูตรอย่างรวดเร็ว นางดึงเอาเข็มเงินเล็กๆออกมาได้สองเล่ม เข็มพิษนี้เป็นของกลุ่มผู้ฝึกยุทธ์สายแพทย์โบราณ กลุ่มที่อาจารย์ของข้าเคยสังกัด ลั่วอี้เฟิงรู้สึกเหมือนถูกฟ้าผ่าลงกลางศีรษะ เขามองไปยังฉีเย่และมองไปยังหลี่อ๋องที่ยืนอยู่ด้านหลังด้วยใบหน้าเรียบเฉย ท่านโกหกข้า หลี่อ๋อง ลั่วอี้เฟิงเอ่ยเสียงเครือ โกหกเรื่องอะไร ท่านจิตรกร หลี่อ๋องยังคงสงบนิ่ง เหยื่อรายที่สี่นี้ไม่ได้รับการบาดเจ็บจากคมเขี้ยว แต่ถูกฆ่าด้วยพิษ การฆ่าแบบนี้คือการปกปิดอะไรบางอย่าง และการที่ศพแต่งกายด้วยชุดที่ประทับตราตระกูลของท่าน ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากคนของท่านที่พยายามจะมาขวางทางผู้ที่ต้องการชิงตราประทับ ฉีเย่เปิดโปงอย่างเด็ดขาด หลี่อ๋องถอนหายใจยาว ถูกต้อง พวกเขาเป็นคนของข้าที่ถูกส่งมาเพื่อทดสอบ ว่าใครคือผู้อยู่เบื้องหลังการตามล่าตราประทับ แต่คนของข้ากลับถูกฆ่าเสียก่อน คนที่ฆ่าคนของข้าต่างหากคือฆาตกรตัวจริง ลั่วอี้เฟิงไม่พูดอะไร เขาหยิบพู่กันออกมาอย่างรวดเร็ว และใช้หมึกที่เตรียมไว้ในถาดเล็กๆที่พกมา วาดภาพมังกรลงบนผนังน้ำแข็งของถ้ำ ในที่สุดเขาก็ปล่อยพลังภวังค์หมึกออกมาอย่างเต็มที่ ภาพมังกรที่เขาบรรจงวาดเริ่มมีชีวิตชีวาขึ้น ดวงตาของมันเปล่งแสงสีน้ำเงินอ่อนๆ จากการสะท้อนของน้ำแข็ง ภาพที่เขาวาดเห็นชัดเจนกว่าทุกครั้ง ภาพที่หนึ่ง หลี่อ๋องสั่งการให้ชายชุดดำกลุ่มหนึ่งออกตามล่าและใช้พิษโลหิตมังกร ภาพที่สอง ชายชุดดำกลุ่มนั้นพยายามชิงตราประทับจากชายชรา หรือก็คืออาจารย์ของลั่วอี้เฟิง ภาพที่สาม ชายในชุดมือปราบหลวง เหวินจื่อหลง ปรากฏตัวขึ้น เขาต่อสู้กับชายชุดดำเหล่านั้นอย่างดุเดือด ภาพที่สี่ หลี่อ๋องกำลังใช้เข็มพิษแทงบุตรชายเจ้าของโรงสีเพื่อสร้างหลักฐานเท็จ ความจริงที่น่าตกใจทำให้ลั่วอี้เฟิงทรุดลง ภาพวาดของเขาไม่ได้เป็นแผนที่สู่สมบัติ แต่มันคือกระจกที่สะท้อนถึงการหลอกลวงที่ซับซ้อนกันหลายชั้น นี่มัน หลี่อ๋อง ท่านคือผู้บงการ ลั่วอี้เฟิงคำรามด้วยความเจ็บปวด ท่านสั่งให้คนของท่านใช้พิษโลหิตมังกรเพื่อตามล่าอาจารย์ของข้าและผู้พิทักษ์มังกรคนอื่นๆ และคนที่ท่านส่งมาที่นี่เพื่อทดสอบก็เป็นคนของท่านเองที่ถูกท่านสังหารเพื่อสร้างความเข้าใจผิด ถูกต้อง หลี่อ๋องยิ้มอย่างเย็นชา ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน ตาประทับนั้นต้องเป็นของข้า ผู้ที่สมควรจะปกครองแผ่นดินนี้ บิดาของเจ้าหนูฉีและอาจารย์ของเจ้าพยายามขัดขวางข้าเมื่อ5 ปีก่อน พวกเขาเป็นผู้พิทักษ์มังกรที่ยึดมั่นในฮ่องเต้ที่อ่อนแอ ข้าคือมังกรตัวจริง ทันใดนั้นก็มีเสียงปืนใหญ่ดังขึ้นจากทางเข้าถ้ำ เหวินจื่อหลงปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับมือปราบจำนวนหนึ่ง ใบหน้าของเขาซีดเผือกจากการบาดเจ็บ แต่ดวงตาเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น หลี่อ๋อง ความชั่วร้ายของท่านถึงที่สุดแล้ว เหวินจื่อหลงกล่าวอย่างหนักแน่น เหวินจื่อหลงเปิดเผยว่าเขาคือผู้พิทักษ์มังกรที่เหลือรอดเพียงคนเดียว เขาใช้ตราสัญลักษณ์เงาเขี้ยวมังกรเพื่อล่อคนของหลี่อ๋องให้เปิดเผยตัวตน และเขายังเป็นผู้ที่เขียนจดหมายเตือนฉีเย่ เขายอมให้ลั่วอี้เฟิงและฉีเย่หนีไป เพื่อที่พวกเขาจะนำแผนที่มาเปิดโปงความจริงที่ถ้ำเหมันต์แห่งนี้ ข้าเสียใจที่ต้องให้ท่านเสี่ยงอันตรายลั่วอี้เฟิง แต่ข้าจำเป็นต้องจับกุมหลี่อ๋องในที่ลับตาคน เพื่อไม่ให้ความจริงเรื่องการคดโกงของเขาทำให้ราชสำนักสั่นคลอน เหวินจื่อหลงกล่าวอย่างสำนึกผิด หลี่อ๋องเห็นว่าสถานการณ์พลิกผัน จึงตัดสินใจเข้าต่อสู้ เขาชักกระบี่สั้นออกมา แล้วพุ่งเข้าใส่เหวินจื่อหลงทันที พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายที่นี่ การต่อสู้ดำเนินไปอย่างรุนแรงในถ้ำน้ำแข็ง เหวินจื่อหลงและมือปราบต่อสู้กับหลี่อ๋องด้วยวิชากำลังภายในชั้นสูง แต่หลี่อ๋องมีความสามารถเหนือกว่า และยังใช้เข็มพิษโลหิตมังกรโจมตีอย่างต่อเนื่อง ฉีเย่เห็นเหวินจื่อหลงเริ่มเสียเปรียบ นางสั่งให้ลั่วอี้เฟิงถอยหนี ท่านไปที่แท่นหินนั่นเร็วเข้า ลั่วอี้เฟิงรู้ว่าเขาต้องทำอะไร เขาไม่ได้มีวรยุทธ์สูงส่ง แต่เขามีพู่กันและภวังค์หมึก ฉีเย่หยิบเข็มพิษที่เก็บมาจากศพของบุตรชายเจ้าของโรงสีออกมาอย่างรวดเร็ว นางใช้เข็มนั่นทิ่มแทงไปที่จุดชีพจรของตนเองเพื่อกระตุ้นพลัง จากนั้นนางก็ใช้ความรู้ด้านพิษวิทยาของตนสร้างยันต์พิษขึ้นบนพื้นน้ำแข็ง หลี่อ๋อง ท่านกำลังสูดเอาไอพิษจากน้ำแข็งเข้าไป ฉีเย่ตะโกน หลี่อ๋องชะงัก ร่างกายของเขาเริ่มอ่อนแอลงเล็กน้อย นี่คือจังหวะที่ลั่วอี้เฟิงต้องการ ลั่วอี้เฟิงวิ่งไปที่แท่นหิน เขาเห็นกล่องหยกสลักลวดลายมังกรที่ซ่อนอยู่ใต้แท่นหินโบราณ นี่คือที่ซ่อนของตาประทับหยกเทพมังกร เขาเปิดกล่องออก และพบตาประทับหยกสีเขียวมรกตที่สลักมังกรอย่างวิจิตรบรรจง เขาวาดภาพสุดท้ายลงบนพื้นน้ำแข็งอย่างรวดเร็ว มันคือภาพมังกรบรรพชนคำราม เมื่อภาพวาดเสร็จสมบูรณ์ พลังของภวังค์หมึกก็ระเบิดออกมาอย่างรุนแรง แสงสว่างจ้าจากดวงตามังกรที่วาดบนน้ำแข็งสะท้อนแสงจากตาประทับหยก พลังงานที่บริสุทธิ์และทรงอำนาจพุ่งเข้าใส่ร่างของหลี่อ๋อง หลี่อ๋องกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เขาถูกพลังงานบริสุทธิ์ของมังกรบรรพชนโจมตีอย่างรุนแรงจนล้มลง อ่อนแรงลงอย่างสมบูรณ์ เหวินจื่อหลงรีบเข้าควบคุมสถานการณ์ เขาใช้โซ่เหล็กที่เตรียมมาล่ามตัวของหลี่อ๋องไว้ ขอบคุณท่านจิตรกรลั่ว ท่านช่วยราชสำนักไว้ได้ เหวินจื่อหลงกล่าวด้วยความเคารพอย่างแท้จริง หลี่อ๋องถูกนำตัวกลับเมืองหลวง เพื่อเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมของราชสำนัก ตาประทับหยกเทพมังกรถูกส่งมอบคืนสู่ฮ่องเต้ ราชวงศ์กลับสู่ความสงบอย่างรวดเร็ว ฮ่องเต้ทรงโปรดเกล้าให้มีการจัดงานเลี้ยงใหญ่เพื่อยกย่องความกล้าหาญของลั่วอี้เฟิงและฉีเย่ แต่ทั้งสองกลับปฏิเสธตำแหน่งและรางวัลใดๆ หลายเดือนต่อมา ที่เรือนไม้ไผ่ในหมู่บ้านสิบต้นหลิว ลั่วอี้เฟิงตัดสินใจเผาภาพวาดมังกรทุกภาพที่เขาวาดขึ้น นับตั้งแต่ภาพหมึกมังกรเหินหาว ไปจนถึงภาพร่างสุดท้ายที่ใช้ต่อสู้กับหลี่อ๋อง ข้าจะหยุดวาดภาพมังกรแล้ว ลั่วอี้เฟิงกล่าวกับฉีเย่ขณะที่มองเปลวไฟเผาทำลายภาพวาด พลังของภวังค์หมึกนำมาซึ่งความวุ่นวายและคำสาป มันถึงเวลาแล้วที่ข้าจะต้องใช้ชีวิตอย่างสงบสุข ท่านคิดว่าการเผาภาพวาดจะทำให้พรสวรรค์ของท่านหายไปจริงๆหรือ ฉีเย่ถามพร้อมรอยยิ้ม ข้าไม่รู้ ลั่วอี้เฟิงตอบ เขาหันไปมองฉีเย่ ดวงตาของเขาอ่อนโยนกว่าเมื่อก่อนมาก แต่ข้าพบแล้วว่า สิ่งที่ข้าเห็นด้วยภวังค์หมึกนั้นไม่แม่นยำเท่าสิ่งที่ท่านเห็นด้วยตาของท่านเอง การวาดภาพมังกรเป็นเพียงรูปแบบหนึ่ง แต่แก่นแท้ของพรสวรรค์ของข้าคือการเห็นความจริงที่ซ่อนอยู่ เหวินจื่อหลงได้รับโทษฐานบุกรุกและทำร้ายคนของหลี่อ๋อง ถึงแม้จะเป็นการป้องกันตัวและเปิดเผยความจริง แต่ฮ่องเต้ทรงเห็นใจ จึงลดโทษให้เขาเป็นเพียงผู้ดูแลหอสมุดหลวง และมีหน้าที่เก็บรักษาตำราและสมบัติลับของราชวงศ์ต่อไป ซึ่งเป็นตำแหน่งที่เงียบสงบและเหมาะกับฐานะผู้พิทักษ์ความลับของเขา 1 ปีต่อมา ลั่วอี้เฟิงและฉีเย่ได้แต่งงานกันในที่สุด พวกเขายังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านสิบต้นหลิว แต่ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ฉีเย่เปิดคลินิกเล็กๆในหมู่บ้าน นางไม่ได้เป็นเพียงหมอ แต่ยังเป็นนักสืบคดีปริศนาที่มีชื่อเสียง ส่วนลั่วอี้เฟิง เขาไม่วาดภาพมังกรอีกต่อไป แต่เขากลายเป็นจิตรกรผู้บันทึก เมื่อใดก็ตามที่มีคดีปริศนามาถึงฉีเย่ ลั่วอี้เฟิงจะใช้พู่กันวาดภาพผู้คน สถานที่ และเหตุการณ์ต่างๆในคดีนั้น ภาพวาดของเขาไม่ได้มีพลังวิเศษอีกแล้ว แต่ความสามารถในการจับรายละเอียด และความรู้สึกของเขาทำให้ภาพวาดเหล่านั้นเป็นดั่งหลักฐานที่สมบูรณ์แบบที่ช่วยให้ฉีเย่ไขคดีได้ ในค่ำคืนหนึ่ง ฉีเย่นั่งอยู่ข้างๆลั่วอี้เฟิงที่กำลังวาดภาพดอกไม้ที่นางเพิ่งเก็บมา เขาบรรจงวาดอย่างตั้งใจ ไม่มีความเคร่งเครียดเหมือนตอนวาดภาพมังกร ท่านยังคงวาดอยู่ ฉีเย่พิงศีรษะลงบนไหล่ของเขาอย่างอ่อนโยน ใช่ ข้ายังคงวาด ลั่วอี้เฟิงยิ้ม แต่ตอนนี้ข้าไม่ได้วาดภาพเพื่อแสวงหาพลัง หรือเพื่อหนีจากคำสาป แต่ข้ากำลังวาดเพื่อบันทึกปัจจุบันและความจริงที่อยู่ตรงหน้าข้า ปลายพู่กันของเขาสะท้อนในแสงตะเกียง ภาพดอกไม้ป่าที่เขาเพิ่งวาดนั้นไม่มีความยิ่งใหญ่อลังการเหมือนมังกร แต่มันมีความสงบและชีวิตชีวาที่แท้จริง และตอนนี้ ลั่วอี้เฟิงวางพู่กันลง เขาโอบไหล่ฉีเย่แน่น ภวังค์หมึกของข้าไม่ได้แสดงภาพความรุนแรงหรือความลับของราชวงศ์อีกต่อไปแล้ว แต่มันแสดงภาพ อนาคตเล็กๆ ของเรา ที่จะมีบ้านหลังนี้ มีท่าน และอาจจะมีเสียงหัวเราะของเด็กๆ ในไม่ช้า ฉีเย่หัวเราะเบาๆ นั่นเป็นการวาดภาพที่ข้าชอบที่สุด ท่านจิตรกรลั่ว ภวังค์หมึกมังกรได้นำพาคำสาปและความวุ่นวายมาสู่ชีวิตของเขา แต่สุดท้ายมันก็เป็นเพียงทางผ่านที่ทำให้ลั่วอี้เฟิงค้นพบความสามารถที่แท้จริงของตนเอง และค้นพบความรักที่มั่นคงดุจกำแพงหยก ที่พร้อมจะเคียงคู่เขาไปในยามที่เขาวาดภาพชีวิตที่แท้จริง ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้นิทานบ้านอ้วนผอมด้วยนะคะ